เราจะถ่ายน็อตเบอร์ 19 คลายน็อตเบอร์ 14 ตัวออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ กรองกระดาษ อันนี้กรองเกียร์ภายนอกนะครับ ก็เสียบกรองใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นปะเก็นนะครับ เสียบเข้าไปพอดีนะครับ ก็ประกบใส่น็อต เบอร์ 14 ตัวเข้าไปขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมก็น้ำมัน ที่เราจะใช้นะครับ ในรุ่นนี้ก็จะเป็น CVT นะครับ NS3 นะครับ เป็นของนิสสันโดยเฉพาะนะครับผม พอเติมเสร็จเราก็ จะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ถอดน็อตเบอร์ 14 นะครับ สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมาเปิดน็อตอ่างเบอร์ 14 โอเคครับ ไหลครับน้ำมันเต็ม ตัวนี้แค่กรองภายนอกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเกียร์ของรถ nissan x trail นะครับ T32 ปี 2015 นะครับผม เราจะมาถ่ายน้ำมันเกียร์รถนิสสันนะครับผม x trail ปี 2015 นะครับ พร้อมเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับผม นี่ครับ 2015 นะครับผม เราจะถ่ายน็อตเบอร์ 19 น้ำมันเกียร์จะอยู่ฝั่งซ้ายของคนขับนะครับ ขันน็อตเบอร์ 19 ออกมาแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันหมดนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนกรองเกียร์นี่ครับ กรองเกียร์ก็จะอยู่ตรงข้างๆหม้อน้ำนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 14 ตัวนะครับนี่รอบ คลายน็อตเบอร์ 14 ตัวออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ จะเป็นน็อตเบอร์ 14 ตัว นะครับ มันจะเป็นกรองกระดาษ อันนี้กรองเกียร์ภายนอกนะครับ ดำปี๋นะครับ เราเปลี่ยนด้วยนะครับใหม่มันจะเป็นกรองกระดาษนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็เสียบกรองใหม่เข้าไปนะครับ เนี่ย จะเป็นกรองกระดาษนะครับ ส่วนรุ่นก่อนๆมันจะเป็นโอลิงแต่ตัวนี้มันจะเป็นปะเก็นนะครับ นี่มันจะเป็นปะเก็นเสียบเข้าไปพอดีนะครับ โอลิงใช้ไม่ได้ นี่มันจะเป็นปะเก็น แล้วเราก็ประกบใส่น็อต เบอร์ 14 ตัวเข้าไปขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมก็น้ำมัน ที่เราจะใช้นะครับ ในรุ่นนี้ก็จะเป็น CVT นะครับ NS3 นะครับ เป็นของนิสสันโดยเฉพาะนะครับผม กระป๋องหนึ่ง4 ลิตร ก็จะเติม 4 ลิตรพอดีนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวเติมของน้ำมันเกียร์นะครับรถ nissan x trail T32 นะครับ มันจะเติมได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถวัดได้ แล้วก็ตอนถอดก็จะเป็นกิ๊บนะครับ เอาไขควงแหย่นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย ก็อันนี้เติมเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเกียร์รุ่นนี้จะใช้ 4 ลิตรนะครับ แต่ถ้าเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ก็จะใช้ 5 ลิตรนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นตัวเบอร์ 14 ข้างอ่างเกียร์นะครับ เปิด ว่ามันล้นไม่ล้นนะ ตัวนั้นเป็นตัวเช็คน้ำมันเกียร์ว่าเต็มไม่เต็มนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย พอเติมเสร็จเราก็ จะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ให้สมองเกียร์มันหมุนแล้วก็ให้มันเข้าที่นะครับ แล้วเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไปนะครับ แล้วเราจะไปถอดน็อตเบอร์ 14 ข้างล่างดูว่าน้ำมันมันล้นไหม ดูว่ามันล้นไหมนะครับ ถ้ามันล้นเราก็ปิดโอเคเรียบร้อย แต่ถ้าน้ำมันมันไม่ล้นเราก็ต้องเติมเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตเบอร์ 14 นะครับ สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมาเปิดน็อตอ่างเบอร์ 14 โอเคครับ ไหลครับ น้ำมันเต็ม ตัวนี้จะใช้ 4 ลิตร เปลี่ยนแค่กรองภายนอกนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแท้งเกียร์ก็จะอยู่ประมาณ 5 ลิตร เรียบร้อยครับวันครับน็อตมันจะอยู่ข้างแท้งน้ำมันเกียร์ครับผม เราก็ไปเข้าในรถนะครับ ถ่ายน้ำมันแล้วก็เข้าเกียร์เดินหน้า เกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์เสร็จแล้วก็ดับเครื่องมาเปิดน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ 14 ถ้าน้ำมันมันล้นก็ปิดใช้ได้ครับ ใช้ทั้งหมด 4 ลิตรรุ่นนี้ แต่ถ้าถ่ายตัว เปิดอ่างนี้จะใช้ 5 ลิตรนะครับ 4 ลิตร ถ้าไม่ไหลก็เติมเพิ่มนะครับผม โอเคครับ Nissan X-Trail เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะไม่มี น็อตตัว น้ำมันล้นนะครับ ถอดน็อตออกมาแล้วก็ถ่ายได้เลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณด้วยครับ ฝากติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ